สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ ท่ามกลางเสียงฝน เม็ดฝนดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่อยู่ใต้กังโฮมเนี่ยนี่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  ถ้าบ่อยู่ใต้กังโฮมนี่ก็เปียกนะ <laughs> ดูท้องไร่ท้องนา สดชื่นนะต้นข้าวได้น้ำ อ่า มันบอกมี เม็ดข้าวกำลังออกนะทีนี้เรามาดูต้นไม้มงคลของเรา เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทยก็เอาต้นไม้มงคลไม้ด่างเนาะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก เช้านี้คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือหนวดปลาหมึกด่างท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามนะ อ่าเดี๋ยวเอาซูมๆเข้าไป อ้าวใครที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเนาะทีนี้เรามาพูดมาถึง เอามาพูดถึงคุณสมบัติของปลาหมึกด่างเออหนวดปลาหมึกด่าง เป็นหยังเขาจึงฮ้องหนวดปลาหมึก เพราะว่าใบของเขานี่ นี่นี่มันคล้ายมันมีอยู่สามสี่คล้ายๆหนวดปลาหมึกนะเป็นจุ่มๆออกมานี่นี่เห็นบ่เนี่ย อ่าสี่ห้าใบในแต่ละในแต่ละกิ่ง เขาก็เลยเรียกว่าหนวดปลาหมึกด่างนะ เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยเป็นต้นไม้มงคล อันนี้มันมันอันนี้มันฝนตกสะขึ้นมาแล้วก็ถุงดำมัน ขาดคุณตาวิถีไทยก็เลยเอามาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่นะให้มันอยู่ในกระถางบัดนี้อยู่ในถุงมันขาด เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนเพราะว่าหนวดปลาหมึกนี่ถือว่าจัดอยู่ในลำดับต้นๆประการที่สอง หนวดปลาหมึกเป็นไม้ประดับสวยงาม เพราะว่ามันมีเป็นด่างนะนี่เป็นด่าง งามเป็นตะแพง ใส่กระถางไว้ โรงแรมระดับห้าดาวบ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ทมักสิเอาไปปลูกไว้เนาะเวลาที่เขาเข้าไปในโรงแรมดังๆสิมีต้นหนวดปลาบึก ตั้งโชว์อยู่นะ และอีกประการหนึ่งเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ นักวิทยาศาสตร์หรือเขาได้ทดลองแล้วว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภท จะมีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะ หนวดปลาหมึกด่างก็เช่นเดียวกัน ก็คลายออกซิเจนเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขานี่มันก็สีรู้สึกสดชื่น เพราะว่าเขามีออกซิเจนอืม ในโรงเรียน โครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน คุณครูก็เอาต้นหนวดปลาหมึกด่างอันนี้เข้าไปไว้ในโรงเรียน ลูกๆนักเรียนหนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไป ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นหนวดปลาหมึกด่าง นักเรียนนี่มักขนาดเพราะว่าเป็นวิชาที่ชอบศิลปะศึกษานะ เข้าไปถึงรั้วมหาลัยพวกเธอไปหาดูสิ ต้นหนวดปลาหมึกด่างนี่มีถิ่นกำเนิดมาจากที่ใดเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของ ประเทศไหนทวีปไหน ของไทยชื่อปลาหมึกหนวดปลาหมึกที่อื่นล่ะมีชื่ออื่นๆเรียกอีกไหมนะอืม คุณตาวิถีไทยที่บ้านก็มีค่ะว่าสวยกำลังปลูกก็มีกันว่า <laughs> เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้ หนวดปลาหมึกด่างนี่ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล เหมาะที่จะเอาไปเป็นของขวัญของที่ระลึกในโอกาสขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิด Happy Birthday ก็ยังได้นะ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นหนวดปลาหมึกด่างมาฝากยาย ยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาอะไรนะทำคอนเทนต์ลง YouTube ก็ได้หนวดปลาหมึกด่างที่พวกเธอเอามาให้นี่แหละมันสวยจริงๆว่าซั่น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์นะ <laughs> ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะมอบให้เป็นของขวัญ ของชำร่วยให้กับ บรรดาน้องๆเยาวชนที่มาศึกษาดูงานต้นไม้มงคลของคุณตาวิถีไทย ก็มีนี่แหละต้นหนวดปลาหมึกด่างนี่แหละจะมอบให้คนละหนึ่งต้นก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจไม่น้อยว่าสัน <laughs> คุณตาวิถีไทยก็ดีนะเตรียมต้นไม้ต้นหนวดปลาหมึกไว้ให้กับบรรดาน้องๆเยาวชน อ่าพี่เลี้ยงเพิ่นพามาศึกษาดูงานเนี่ยอืมเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายและก็สิ่งชั่วร้ายอื่นๆจะได้มากล้ำกลายสำหรับ เช้ามื้อนี้ พระเอกของเรื่องหนวดปลาหมึกด่างไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝาก ของที่ระลึกครับ ท่านผู้ช ม